สวัสดีค่ะทุกคน พอใกล้อัปเดต Holy Berry Awake นะคะ ข่าวลือจาก X ก็หลุดมาเรื่อยๆเลยค่ะ โดยภาพที่หลุดออกมานะคะ เป็นภาพโพเดียมค่ะ อันแรกนะคะเป็นโพเดียมที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ เป็นโพเดียมที่มีความเหมือนกับรวมความเป็น Eternal Sugar เข้าไว้ด้วยกันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งค่ะ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นโพเดียมอันแรกนะคะ แล้วก็เราสามารถแลกเป็นอันที่ 2 ได้ก็คืออันแบบนี้ค่ะ และต่อมานะคะเป็น Kingdom Arena ค่ะ เป็นรูปปั้นนั่นเอง ซีซั่นที่ 58 นะคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะคะ เราก็ได้ข้อมูลมาจาก Twitter ของคุณ crk League 33 ค่ะ โดยก็จะมีสีทอง สีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูค่ะ ซึ่งเขาว่ากันว่าในภาพนะคะเป็น Holy Berry Awake ค่ะ จากรูปนะคะเราจะเห็นว่า Holy Berry นะคะมีลักษณะ อันดับแรกนะคะก็คือผอมลงค่ะ แล้วก็มีปีกนะคะที่คล้ายกับตูบเค้กที่เราเคยเห็นกันไปที่หมวกค่ะ รูปทรงของโล่นะคะก็เปลี่ยนไปค่ะ จากที่มีเป็นรูปทรงโล่ที่มีเบอร์รี่นะคะ เปลี่ยนเป็นโล่หัวใจที่มีปีกของคล้ายๆกับว่าของ Eternal Sugar นั่นเองค่ะ และชุดก็ยังเปลี่ยนไปด้วยนะคะ จากเดิมนะคะ Holy Berry จะใส่เป็นกระโปรงสุ่มใช่ไหมคะ ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนดูเป็นลักษณะอัศวินค่ะ ตามความคิดของเรานะคะ แว็บแรกที่เห็นเลยก็รู้สึกว่าคล้ายๆกับวาลกิรี่นะคะ ทุกคนรู้จักกันไหมคะ เป็นภาพคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าทีมงานอ้างอิงมาหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องขอไปค้นคว้าแล้วก็ศึกษาอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังจริงๆยังมองไม่ออกนะคะ ว่าด้านหลังคืออะไรเดาว่าเป็นผมหรือเปล่าคะแต่ว่าผมมันก็จะดูเหมือนยาวเกินไปนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพสีชมพูค่ะ และอันนี้ก็เป็นของสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูรูปปั้นของคนก่อนๆก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็ยังเป็นภาพที่หลุดออกมาอยู่ค่ะ ยังไม่มีการยืนยันแล้วก็การประกาศอย่างเป็นทางการของ Official นะคะ ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างคะ อยากให้ Holy Berry เปลี่ยนเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าคิดว่าอันนี้ไม่จริงเป็นแค่แฟนอาร์ต ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะคะ และอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือของตกแต่งของ Kingdom Pass นะคะสำหรับซีซั่นที่ 58 ค่ะ เป็นแลนด์มาร์คของอาณาจักรนั่นเอง เป็นเหมือนกับกล่องของขวัญรูปหัวใจนะคะ ที่มีหัวใจหลับอยู่ข้างในค่ะ หรืออันนี้อาจจะสื่อถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ อย่างเช่นแบบว่าถ้าคิดแบบว่าฟุ้งซ่านเลยก็คือ Eternal Sugar อาจจะถอดหัวใจหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า ไม่ อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้ก็แค่เดาเฉยๆนะ เดาแบบเล่นๆ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ